ธรรมดาดิ
โอ้
ฉันว่าออกคือออกแล้วดินี่
แสดงว่า อืม
เนี่ย
โตใดล่ะพ่อโตละแสน
เนี่ย ของเขาแท้ๆนี่ของอันลูกสาวหละ
ของลูกสาวลาเอาคือว่าของลูกสาวลาพ่อ
ลูกสาวตัวนี้เขามาเคยตายตัวเล็กตัวนี้อยากอยากได้ตัวละแสนคนนี้เลขตัวนี้
โอ
เนี่ย
้
อืม
เอาแท้ๆนี่อยากได้ตัวละแสนตัวละล้านคนนี้นี่
โอ
บู๊
้
เลข
ยตัวไหน
ยอยากได้ใหญ่
ตัวนี้
ก็พ่อตัวไหนก็
บัน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มันเคยเนาะ อันรถคันนี้อันฟันฟันอันคันมันเคยแหมมันเคยออก
โอ้ โอ้แสดงว่าเราฝันเกี่ยวรถคันนี้
เออ
อ่าอ่าเดี๋ยว
ยางมาพ่อจังไดค่อยอยากได้บ่ล่ะวันนี้
เออกันนั่นตัว
มาเอาคักๆเนาะบ่อยากได้จังไดพ่อ
เนาะเออก็ยังว่าเห็นอยู่นี่ล่ะ
เห็นอยู่นี่ล่ะ
หื
ได้มาจั่งใดพ่อฝันจั่งใดครับ
นี่เห็นบ่ล่ะ มันสี่อันสามศูนย์นี่
หื
อันรถนี่
ฝันบ่พ่อ
แมนเขาว่า
ฝันมาจังไดว่าสู่ฟังได้บ่
เขาเขามากันตัวนี้ไปนี่แม่งโสคือลักรถกูไปว่าท่านมันผู้พอกันโยนโค้งมันเนี่ยไป
บ่ได้ขอตัวนี้
ตากรถโค้งมันไปตะวันมันเคยออกสินี่เลขตัวนี้
อืมฝันคืนใดนี่พ่อ
ขันฟันเมาคืนนี่
ฝันเมื่อคืนนี่ล่าสุดเลย
เออ เออก็กับมัน คืออันลูกไปเอาเลขศูนย์สามมาจากกันวัดอีหยังล่ะ วัดลึกลับบ่
เอาเลข ไปเอาเลขเชือกบ่พ่อ
อืมลึกลับ
วัน
มาแตะ
ลึกลับ
ภู
ลึกลับ
วาน
ลึกลับอ่ะ
เออผู้ว่าได้ได้ปลาสามตัว
อืม
ผู้พ่อก็เลยว่า เออสันนี่เขาอีหลีนั่นให้ได้เด้อว่าซั่นบัดนี้เขามามั่งเอาหัวรถนี่ไปเลยบัดผู้ความอันลากอัน ลากกันเฮี้ยนไปเมื่อคืน
พระเจ้าลักหัวไปเหลือแต่โครง
เออเลียตะโก้งโคโล
เอาเก้าศูนย์นั่นแม่นบ่พ่อ
แมน
นั่นน่ะเก้าศูนย์น่ะมีเลขเก้าศูนย์อยู่ตัวหนึ่ง
เออ อยู่ฟังนี่เนาะ
เนี่ย
เออเนี่ย
เห็นพอดีเก้าศูนย์
อืม
มันอยู่ฟังนี่พอดีติ
อ๋อนั่นสามศูนย์
แต่ว่าสามศูนย์มันเคยออกมันเคยออก
โอ้เรามักตัวนั้น
เก้าศูนย์อ๋อเคยออกสามศูนย์
เออมันเออ มันเคยออกสามสี่งวดกว่านี้รถคันนี้
อื
ว้าด
ม
ออกนี่ฟันเกี่ยว ฟันเกี่ยวนี่ออกรถบ่พ่อหรือว่าจังได
แมน ฝันว่าอันคือเมื่อคืนนี้เขามาลักกับยกไปเลยนี่โค้งมัน อันอันอันนี้
ยกมองอันตัวอันนั้นมันไปเลย
เออ ยกไป โค้งยั่งบานผู้วานลากโค้งไปเกิดเกิดเฮ้ยผู้นี้มาลักรถกูไปไว้แถวว่าท่าน นี่ล่ะก็มีเท่านี้ล่ะนี่กับนี่ละ
มีสองตัวสามศูนย์กับเก้าศูนย์
เออกับมันเรียกกันซุ่มมันลูกแปลวเหมือนนั่นล่ะ
ไอ้ขวดตั้งพี่หลอก
เออ
อ๋อ นั่นก็เก้าศูนย์คือกันครับ
เออ
เอ้าตรงกัน
ครับตรงกันเก้าศูนย์หกศูนย์
แมน
เออกลับหัวเนาะ
ครับ
พูดน่ะเรียนมาจากจากปนาไส้เนาะเรียนมาบ่ล่มเลย
สิบกว่าโล
ขวด
อีหยังพ่อบ่ล่ม
ขวดน้ำ
ขวดน้ำนี่บ่ล่ม
ขวดน้ำตั้งไว้หน้าตะเกียง
ขวดน้ำเครื่องหนึงนี่บ่ล่ม
แล่นมา
เออแล่นมาบ่ล่ม
โอ
ก็เลยว่าห้อ้ยแม่นจะบ่ซั่นบัดเมื่อคืนนี่มาฝันว่า เขายกอันโค้งรถนี่ไป
โอ้แต่ว่าอีพ่อบ่ทันเห็นเลข90แม่นบ่
เออ
มีแต่ว่า30 30 เห็นแต่
เล่นไปใส่
เออ
อยู่เทิงๆ
แต่หนองเครื่องอะ
ก็ ก็เคยเห็น มันเคยออกซี่
จ้า
เคยออกสามศูนย์
เออ เคยออกสามศูนย์น่ะนะ
ฝันเกี่ยวยามใดมันออกโลด
เออ ออกรถเมื่อคืนเนี่ยเขาก็ยกไปนี่จนนั้นเขาว่าท่านคอยน้ำหาใจล่ะสูท่านโดนเดินสูเอาขึ้นมากูท่านเพราะว่าอั่นรถคันนี้ท่านเอาไปใช้สูสิหูจักมันทั้งสี่นะ
จ้า
ก็มีเท่านี้ล่ะเลขนี่
ตัวใดเนี่ยพ่อ
เก้าศูนย์สามศูนย์
สำหรับตัวพ่อพ่อมักที่สุดตัวใดจ้า
มักก็มักก็ก็นี่แหละตัวนี้แหละสามศูนย์นี่
มักสามศูนย์
อืมตัวเรามักคักคือ
เออ
อ๋อครับผมเพราะว่าเคยออก
สามศูนย์
มาคักอีหลีเคยออก
จ้า
ยังไงก็บอก นี่
อันใดก็พ่อ
สามศูนย์นี่
จังใดจังใดก็ออกติบ่
แมน
ฝันยามใดออกยามนั้นสามศูนย์
คือมั่นใจคักแท้เนาะบัดนี้
เออ
ซื้อซื้อจังใดก็ถูกบ่30
แมน
พ่อสิซื้อบ่งวดนี้จ้ะ
ซื้อผู้ฟ้าไว้รักซื้อลูกอยู่ แต่ว่า
สิ สิรักลูกเสื้อ
เออแต่ว่าผู้ลูก
ลักซื้อ
ผู้ลูกไม่ให้ซื้อ
เอ้าเป็นหยังล่ะพ่อคือบ่ให้ซื้อ
โอ้
เขาไม่อยากให้คัดอันนั่นนะเขาไม่อยากคัด
ลูกสิซื้อเอง บ่
อ๋อ
ลาบ
โอ้เขาสิซื้อเอง
ลูกสิซื้อเอง
เออ
บัดนี้สิลักซื้อบ่บัดนี้
เออ ผู้ไฟรักซื้อเองนี่
โอ
มัก
นี่ล่ะ
้
แข้งแสดงว่ามักคักล่ะกันซั่นเราบ่รักลูกซื้อดอก
เออ หัวตัวนี้ เออ แมน
สิลักซื้อหลายปานใดล่ะพ่อ
ห้วยอยากซื้อเป็นแสนพุ่นแล้วเงิน
โอ้
ว้าสิโต
ย
อยากได้คักปานนั้นพุ่นนี่
รักซื้อเด้อเนี่ยเป็นแสน
โอ
จำเพาะลูกบ่ให้ซื้อ
้
เออ มันธรรมดาดิ
โอ้
ฉันว่าออกคือออกแล้วดินี่
แสดงว่า
โอ
อืม
เนี่ย
้
โตใดล่ะพ่อโตละแสน
เนี่ยสามศูนย์นี่
แล้วอีกตัวหนึงตัวใดจ้ะ
เก้าศูนย์นี่
แต่ว่าตัวละแสนน่ะคือตัวสามศูนย์
เราเราเก้า
เออตัวเทิงนี่คืออัน
อืม
ของเขาแท้ๆนี่ของอันลูกสาวหลา
ของลูกสาวลา เอาคือว่าของลูกสาวลาพ่อ
ลูกสาวตัวนี้เขามาเคยตายตัวเล็กตัวนี้
โอ้มาคัก
อืมมาคัก
เลขประจำตัวเพิ่นเลข
เออมากันของเขา
ค่ะ
พ่ออย่าเพิ่งไป <laughs> สามศูนย์ซื้อตัวละแสนแมันบ่จ้ะ
โอ้ยก็พูดเนี่ยอยากอยากได้ตัวละแสนคนนี้เลขตัวนี้
โอ
เนี่ย
้
อืม
แล้วเก้าศูนย์ได้จ้าเอาจากบาท
เก้าเก้าส่วนนี้ผู้ฟังกับพระท่านน่ะคักใจคือกันเนาะ
เอาจากหาหมื่นบ่พ่อ
ขึ้นปางชั้นแล้ว
โอ
เอาเอาต่ำลงมา
้
เออ
แต่ว่า
แต่ว่า
เอาตามลงมา แต่ว่าตัวเทิงนี่เอาแต่แท้นี่อยากได้ตัวละแสนตัวละล้านคนนี้นี่
โอ
บู๊
้
เรียก
ยตัวไหน
ยอยากใหญ่
ตัวนี้
ก็พ่อตัวไหนก็
บัดนี้
สามศูนย์นี่
โอ้
เพราะว่าเขายกไปหมดเลยดินี่
เรียกว่ามักคักนี่
เราต้องลงทุนหลายปานใดเราจึงสิได้ล้านบัดนี้พ่อ
ก็ยังว่าดีแล้วก็บ่เคยซื้อเนาะ
คิดว่าเนาะ
พ่อก็บ่เคยซื้อเออ
ว่างวดก่อนๆนี่พ่อฝันเป็นปริศนาเนาะงวดแรกเนี่ยฝันว่าปูเอาพญานาคมาใส่กลางหลัง
คิดว่านะ
มันออกแปดห้าหก
พญานาคมาใส่กันหลัง
บานี้
แม่นครับเอาใส่กลางหลังพ่อออกแปดห้าหกแล้วงวดถัดมาอีกฝันได้ปั่นเนื้อกับผู้ชายออกหาหกหกหาอีก
พ่อเราฝันแม่น
ฝันแม่นครับ
มาใกล้กันแหม
อืม
แต่งวดนี้ฝันได้เป็นโต
ใกล้กันกับอันผู้พองูเห่างูเห่าเอายายไปสั่นอันคุยกันกับยายยายไปสั่นหัวหัวงูนบนหัวงูนสิงเรียกยายไปสั่นหัวงูเห่านี่มันแตกเขิบไปสั่นผู้ผู้พอว่าว่ากับยายว่าเนี่ย ซุ่มหนึ่งอันมาอันควันอันขางูเปเล็บเทพ อันนี้วันนี้มาเมื่อคืนมาอันฝันอยู่เฮียนลูกนี่เขายกหัวรถนี่ไป เนี่ย
อืม
โอ้ยจนได้ให้น้ำก้นนี่หัวรถนี่
อืม
ก็มีตอนนี้มันเคยออกกันว่าล่ะ
ไปเบิ่งดูล่ะ ไปเบิ่งไกลๆดูใหญ่เห็นเลขบ่ไป
เนี่ย
ไป
เบิ่งดู
ก็เลยมักคักนะครับ
เบิ่งเราก็สี่ค่ะค่ะเตขออนุญาตเด้อ
อืม เห็นบ่สามศูนย์น่ะ
เอาเลยย้ายเอาเลยนี่เห็นมัน
สามศูนย์
โอ้มันก็สามศูนย์
อีหลีบ่
นี่แล้วมัก
แม่น
ใจ
คักนี่เด้นี่เด้นี่เด้
สามศูนย์ดี
โอ้
สามศูนย์นี่เด้แม่นความเล่าอีหลี
มันเคยนะมันเคย อันพังกันพังก็คือพังอะนะรถอันคัน
ฝัน ฝันยามใดก็ออก
อ๋อเลขสามศูนย์นี่
นี้
นี่
แมน
กับเก้าศูนย์นี่ละอันน่ะ
สามศูนย์กับเก้าศูนย์มีเท่านี้นะพ่อ
เออแม่นเขายกไปจนไม่ให้น้ำก้นเนาะอันรถนี่
ใส่พ่อมาชี้ให้แน่จ้ามาชี้ให้ FC เพิ่นเบิ่งแหน่อยู่ไสจ้าเลข
นี่แล้วนี่
นั่นบ่พ่อสามศูนย์
แม่น
โอ้โหสามศูนย์อยู่ตรงนั้นใหญ่เมืองเกิ่งเลยเนาะ
ตัวบักใหญ่
อืม วันนี้เก้าศูนย์อยู่ไสแล้วพ่อ
ที่แล้วก็สวนอยู่ใต้
โอ้เก้าศูนย์เป็นสติกเกอร์
อืม
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์เป็นสติกเกอร์ แต่ว่าสามศูนย์น่ะมันติดบ่ลบเลยนะ มันเป็นแบบคล้ายๆแบบ ติดมากับเครื่องเลย
เออเชียงรถเลยนี่
จ้ะอันนั้นเป็นสติกเกอร์
อ๋ออันนั้นเป็นเครื่องรถบ่พ่อ
อืมแม่น
อันนั้นเก้าศูนย์
อันฝันเห็นออกคือออกรถนี่
อืมฝันเห็นคือออกเลย
แม่นเต็มเต็มเลยนี่
มันเคยเป็นตีพอแบบนี้
อืม
อืม
นี่ละ
อ่ะสรุปเลขของพ่อฝันเนาะแล้วก็พ่อก็เป็นคนฝันแม่น แล้วก็คันฝันเกี่ยวกับรถคันนี้ยามไหนมันก็ออกยามนั่น
แม่น
กับเลขรถนี่ที่พ่อมาเบิ่งว่าเขายกเครื่องไปเลขสามศูนย์พ่อมักคักพร้อม แต่ว่า
แม่น
ข้างมันนี่มันจะมีเลขเก้าศูนย์นำกะให้
แม่น
FC กันไว้เก้าศูนย์หกศูนย์แล้วก็สามศูนย์แต่โตมาคักๆก็คือตัวใดก็พ่อ
ว่าก็มักสามศูนย์นี่แหล้ว
โอ้นี่
มันบ่หนีแหม
บมุมตัวนี้ดอกพ่อเรามาแข้งสามศูนย์
เออ มันเคยแหมมันว่าพวดก็คือพวดดอกแหม
โอ้ว่าจังไดก็พ่อ
อันว่าอันฝันเห็นรถอันหัวรถคันนี้นี่ คือพวดก็คือพวดรถนี่
โอ
อ่ะ
้
วันนี้ไปใส่
ขวดก็คือขวดเลย ตัวใดก็พ่อ
เออ ว่าสามศูนย์แล้วนี่
ชื่อตัวใด
สามศูนย์กับเก้าศูนย์ก็ซื้อตัวนี้แล้ว ตัวอันหัวรถนี่แล้วนี่
เอาจักบาทพ่อเอาจักบาทจ้ะ
ว้ายจะได้เป็นล้านคนแล้วนี่
โอ
เรียกตัว้นี้
ยเหมือน
โอ้เลขตัวนี้สามศูนย์น่ะบ่
เออ แมน
เป็นล้านเลยเนาะพ่อ
แมน
รักลูกซื้อบ่
เขาไม่ซื้อเด้
เหลียวเหลียวเบิ่งเลยก็เหลียว
เขาไม่ซื้อเด้
เหลียวเบิ่งยังสั่นล่ะ
เขาไม่ซื้อเนาะ
เขาสิไปซื้อเอง
อย่าเว้าแห้งอย่าเว้าแห้งว่าซั่นละว่า
แห้งแห้งสิรักลูกซื้อ
นี่แล้วนี่เต็มเต็มเลยนั่น
โอ้เต็มเต็มเลยนะพ่ออ่ะ
เออแมน
บ่แม่นสิบ่ได้เอากล้วยบ่ไปแลก
สามศูนย์
เรียกไปเรียกตัว
โอ
ผู้พอก็มาคือกันนี่นี่เรียกตัวนี้
้
ถ้าบ่ออกได้พ่อเฮ็ดจั่งใดบาดนี้เอาขายบ่คะนี่
หมายว่าออกก็โยไปฟุ้นตัวโยไปลาดชอมมันนะ เอาอีหลี
ถ้าบ่ออกขายมันจะ
เอาเพิ่นเว้าเล่นดิ
เอา
อยู่ไปร้านซ่อมเลยบ่พ่อ
เนี่ย เออ
ว่าเราเว้าอีหลีเราบ่ได้เว้าเล่นเด้อเรามาคัก
บ่เว้าเล่น ท่านท่านในฝันเจ้ารถคันนี้ คือออก
อืม
ฟังแตะไว้ลักมือมือเช้านี่ก็ว่าสิลักกันลูกไปซื้ออยู่ที่เรียกตัวนี้
อืมมักแห้งมักคักมัก
เออ มาคัก
มักคัก
สิไปซื้อไว้แต่มือพี่เลยบ่พ่
มักคักละ
ว่าก็สิซื้อไว้ตัว
อย่านมันอั้นบ่
เออ